สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็พาเด็กๆทำหนังสือใบงานตัวเด็กเหมือนเช่นเคยนะคะ มาดูซิว่าวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำหน้าไหนเอ่ย หน้าที่สิบแปดนะคะ มีเลขหนึ่งกับแปดนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้เราทำอะไร มาดูโจทย์กันเลยนะคะ เมื่อพบคนแปลกหน้า ควรปฏิบัติตน อย่างไร ให้เด็กๆระบายสีภาพและเขียนเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกก็จะ มีหัวขีดขึ้นหางยาวๆนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัติเมื่อพบกับคนแปลกหน้านะคะ เด็กๆเคยเจอคนแปลกหน้าบ้างไหม ถ้าเด็กๆเคยเจอคนแปลกหน้าเด็กๆจะทำตัวอย่างไร อ่ะดูภาพแรกกันนะคะ อ่ะบอกผู้ใหญ่ ถ้าเด็กๆคิดว่าใช่ก็ขีดเครื่องหมายถูก แล้วก็ภาพที่สอง เปิดประตูให้ ทันทีเลยให้เขาเข้ามา ถูกต้องไหมคะ ทำแบบนี้ อ่า ถ้าเด็กๆคิดว่าใช่ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายนะคะ ส่วนของคุณครูก็จะขีดถูกตรงนี้ให้ไปบอกผู้ใหญ่เลย แล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงาม มาชุดที่สองนะคะ เมื่อเจอคนแปลกหน้า เขาให้ขนม เด็กๆจะทำอย่างไร รับขนมจากคนแปลกหน้าทันทีเลย ใช่หรือไม่คะ มาภาพที่สอง ปฏิเสธไม่รับขนมจากคนแปลกหน้า ถ้าเด็กๆคิดว่าใช่ ปฏิบัติถูกต้อง เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูก แล้วก็ระบายสีภาพให้เหมือนของคุณครูนะคะ อ่า โอเค ใบงานนี้ก็ง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆระบายสีให้สวยกว่าคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ อ่า ครูฝากใบงานเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ